แต่ความจริงนั้น นับวันยิ่งห่างไกล
อะไรเนี่ย นี่คุณอย่ามาทำทะลึ่งกับฉันนะ
ทำไมอ่ะ
คงไม่ต่างจากดาว
เฮ้ยมัน
เหมือนเราไม่เคยไกล
ตบกูโอ้โหหาแม่งไปเลยว่ะ เฮ้ย
ห่าง
ขอบคุณมากครับเออเฮ้ยเล่นต่อหน่อยด้วย
อืม ตบหน้ากูเหรอ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เดี๋ยว นี่ไปไหนจ้า
รีบไปไหนตบหน้าเพื่อนพี่แล้วจะรีบไปไหนจ๊ะ
ฉันจะกลับบ้านนะ
เนี่ยยังกลับไม่ได้นี่ยังกลับไม่ได้ต้องโดนทำโทษซะก่อน
หลีกไป พวกแกจะทำอะไรฉันปล่อยฉันไปนะ
อย่าตกใจไปเราแค่กลับไปสนุกของพี่ในผับเท่านั้นแหละ
ฉันจะกลับบ้านไปให้พ้น
ไม่ได้ พูดไม่ดีไม่รู้เรื่องไงไปตามไปเว้ยเอ้า
ปล่อยฉันนะ
ไป
ปล่อยฉัน
เฮ้ยทำไมพวกมึงทำกับผู้หญิงอย่างนี้วะ
เนี่ยไม่ใช่เรื่องของมึงอย่าเสือกไปไป
ปล่อยผู้หญิงเดี๋ยวนี้ด้วย
ไม่ไปเว้ย
กูบอกให้ปล่อยอยู่นี่
ไม่ไปไป โอ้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  เป็นไง เป็นไงมึงเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย มึงใจนะ มึงจะกูได้ไปแล้ว โอ้พี่ผมขอโทษผมล้อเล่นพี่เฮ้ยไปเว้ยเฮ้ยเฮ้ย
คุณเป็นไงบ้างอะ เออ คุณเป็นอะไรมากหรือเปล่าครับ
ก็ ไม่เป็นอะไรหรอกค่ะ แต่ ขอบคุณมากนะคะคุณ
ผม HALA ครับ เออ HALA
HALA
ครับ
ชื่อแปลกดีนะคะแต่ก็ จำง่ายค่ะ คุณฮาลาเป็นอะไรมากไหมคะ
ครับ ไม่เป็นไรครับ แล้วคุณล่ะครับชื่ออะไร
ชื่อเพียงดาวค่ะแต่คุณเรียกดาวก็ได้นะคะ
ชื่อเพราะจังเลยนะครับ เออแล้วคุณดาวเป็นผู้หญิงทำไมคุณดาวมาเที่ยวคนเดียวล่ะครับ
อ๋อพอดีดาวนัดเพื่อนไว้แล้วค่ะแต่เขามาไม่ได้ดาวก็เลยเข้าไปเที่ยวคนเดียว ก็เลยเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วค่ะ
เอ่อแล้ว นี่คุณดาวจะกลับเลยเหรอครับ
ก็ มันยังหัวค่ำอยู่นะคะ ที่จริง ดาวก็ยังไม่อยากกลับหรอกค่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนเหมือนกัน
เอ่อ เอ่อ ถ้าอย่างนั้น คุณดาว ไปนั่งรถเล่นกันไหมครับ คือผมรับรองนะครับว่าปลอดภัยแล้วก็เย็นสบายครับ
ก็ ฟังแล้วก็ น่าสนใจดีนะคะ ตกลงค่ะ
งั้นเชิญครับ เชิญครับ